สวัสดีทุกท่านนะครับ ในคลิปนี้นะครับผมได้นำเอาหนังสือซักซ้อมความเข้าใจเกี่ยวกับการบริหารสัญญาจ้างในการควบคุมงานก่อสร้างนะครับ ซึ่งคณะกรรมการวินิจฉัยปัญหาการจัดซื้อจัดจ้างได้มีหนังสือด่วนที่สุดว658 ลงวันที่ 30 กันยายน 2568 ที่ผ่านมานี้เองนะครับ วันนี้ผมจัดทำ คลิปนี้นะครับ ก็ตรงกับวันเสาร์ที่ 4 ตุลาคม 2568 นะครับในรายละเอียดเนี่ยนะครับ ก็เป็นเรื่องของการเบิกจ่ายค่าจ้างในการควบคุมงานก่อสร้าง ซึ่งเป็นลักษณะของการจ้างเอกชนนะครับคุณผู้ชม เดี๋ยวเราไปดูในรายละเอียดประเด็นปัญหาที่เขาได้ ถามนะครับ ได้หารือไปยังคณะกรรมการวินิจฉัยปัญหาการจัดซื้อจัดจ้างนะครับ ในหนังสือฉบับนี้นะครับเป็นเรื่องของการซักซ้อมความเข้าใจเกี่ยวกับการบริหารสัญญาจ้างควบคุมงานก่อสร้างนะครับ ก็คือ การ ด้วยการจ่ายค่าจ้างการควบคุมงานเนี่ยเขามีหลักการก็คือเขาจะแบ่งจ่ายค่าจ้างให้กับผู้ให้บริการเนี่ยเป็นรายเดือน เดือนละเท่าๆกันตามอายุสัญญาจ้างก่อสร้าง โดยที่หน่วยงานของรัฐเนี่ยไม่ได้พิจารณาว่างานจ้างก่อสร้างเนี่ยมีความล่าช้าหรือไม่เป็นไปตามแผนการทำงานหรือไม่ แต่ก็ยังจ่ายเงินค่าจ้างควบคุมงาน โดยที่ไม่ได้พิจารณานะครับว่าความล่าช้าดังกล่าวเนี่ยเป็นความผิดของฝ่ายใด โดยเฉพาะกรณีที่ความล่าช้าเป็นความผิดของฝ่ายผู้รับจ้างก่อสร้าง ซึ่งเมื่อครบกำหนดระยะเวลาตามสัญญาจ้างก่อสร้างแล้วเนี่ยงานจ้างก่อสร้างยังไม่แล้วเสร็จ แต่ว่าผู้ให้บริการงานควบคุมงานก่อสร้างเนี่ยก็ยังคงเรียกให้หน่วยงานของรัฐจ่ายค่าจ้างให้กับผู้ควบคุมงาน ให้แก่ผู้ให้บริการเรื่อยไป จนกว่างานจ้างก่อสร้างจะแล้วเสร็จ ทั้งนี้เนี่ยผู้ให้บริการงานควบคุมงานก่อสร้างได้รับค่าจ้างควบคุมงานเต็มจำนวน ตามที่กำหนดเอาไว้ในสัญญาจ้างควบคุมงานแล้ว เพราะฉะนั้นนะครับจึงเป็นประเด็นปัญหานะครับ เนื่องจากว่าหน่วยงานของรัฐไม่มีงบประมาณ เพื่อดำเนินการจ่ายค่าจ้างควบคุมงานเพิ่มเติมนะครับทีนี้เนี่ย คณะกรรมการวินิจฉัยปัญหาการจัดซื้อจัดจ้าง และการบริหารพัสดุภาครัฐนะครับเขาได้ซักซ้อมความเข้าใจแนวทางการปฏิบัตินะครับ ตามพระราชบัญญัติการจัดซื้อจัดจ้างดังนี้นะครับ ข้อ 1 การจ่ายเงินค่าจ้างควบคุมงานเนี่ยนะครับ ตามแบบสัญญาจ้างออกแบบและควบคุมงานก่อสร้างข้อ 7 หน้าที่ของผู้ให้บริการงานควบคุมงานก่อสร้าง ข้อ 7.5 เนี่ยกำหนดว่าในแต่ละเดือนให้ผู้ให้บริการจะต้องทำรายงานผลและอุปสรรคของผู้รับจ้างที่ได้ปฏิบัติไปแล้วให้ผู้ว่าจ้างทราบ หากผู้รับจ้างไม่สามารถปฏิบัติงานแล้วเสร็จตามสัญญาจ้างก่อสร้างหรือไม่เป็นไปตามแผนงานที่กำหนดไว้ผู้ให้บริการจะต้องรีบรายงานสรุปผลงานทั้งหมดนะครับและก็อุปสรรคที่เป็นเหตุทำให้การปฏิบัติงานของผู้รับจ้างไม่สามารถปฏิบัติงานแล้วเสร็จตามสัญญาจ้างก่อสร้างหรือไม่เป็นไปตามแผนงานที่กำหนดไว้เสนอต่อผู้ว่าจ้างภายใน ในที่นี้ก็คือในระยะเวลาที่เรากำหนดนะครับว่ากี่วันตามสัญญานะครับ นับถัดจากวันที่ทราบถึงเหตุดังกล่าวประกอบกับข้อ 6 ค่าจ้างควบคุมงานก่อสร้างและการจ่ายเงินวรรคหนึ่งกำหนดว่าผู้ว่าจ้างและผู้ให้บริการได้ตกลงราคาค่าจ้างควบคุมงานตามสัญญานี้เป็นจำนวนเงินทั้งสิ้นใส่ไปจำนวนเงินนะครับว่าเท่าใด ซึ่งได้รวมภาษีมูลค่าเพิ่มเป็นจำนวนเงินตลอดจนภาษีอากรอื่นๆและค่าใช้จ่ายทั้งปวงด้วยแล้วนะครับ โดยผู้ว่าจ้างจะแบ่งจ่ายค่าจ้างให้แก่ผู้ให้บริการเป็นรายเดือนเดือนละเท่าๆกันตามอายุสัญญาจ้างก่อสร้างเป็นเงินเดือนละ จากหลักการดังกล่าวเนี่ยนะครับในหลักการดังกล่าวที่พูดถึงเนี่ยหมายถึงว่าการจ่ายเงินค่าจ้างควบคุมงานนั้นเนี่ยโดยปกติจะจ่ายให้เมื่อผู้ให้บริการได้เข้าควบคุมงาน และทำรายงานการควบคุมงานและผลงานตามโครงการในเดือนนั้นๆเสนอต่อผู้ว่าจ้างและคณะกรรมการตรวจรับพัสดุได้พิจารณาแล้วเห็นว่าครบถ้วนถูกต้องและตรวจสอบเรียบร้อยแล้วโดยจ่ายเป็นรายเดือนเดือนละเท่าๆกันตามอายุสัญญาจ้างก่อสร้าง นี่คือในกรณีในข้อที่1นะครับในข้อที่1ในข้อที่2กรณียังไม่ล่วงเลยระยะเวลาตามสัญญาจ้างก่อสร้าง ระยะเวลาเนี่ยยังไม่หมดสัญญานั่นเองนะครับ 2.1 กรณีผู้รับจ้างก่อสร้างไม่สามารถก่อสร้างให้เป็นไปตามแผนการทำงานที่กำหนดไว้ เมื่อคณะกรรมการตรวจรับ ในงานจ้างควบคุมงานเนี่ย ได้รับรายงานการควบคุมงานและพิจารณาจนเป็นที่ยุติแล้วว่า งานก่อสร้างที่ไม่เป็นไปตามแผนการทำงานนั้นไม่ใช่ความผิดของผู้รับจ้าง นะถ้าไม่ใช่ความผิดของผู้รับจ้างการจ่ายเงินค่าจ้างควบคุมงานในช่วงระยะเวลาดังกล่าวหากหน่วยงานของรัฐจะต้องจ่ายตามสัดส่วนผลงานที่ผู้ให้บริการได้เข้าควบคุมงานจริงแต่ว่าไม่เกินอัตราค่าจ้างรายเดือนตามที่กำหนดในสัญญาจ้างออกแบบและควบคุมงานก่อสร้างข้อ 6 วรรค 1และให้พิจารณาตามความเหมาะสมในการจะสั่งหยุดงานจ้างก่อสร้างหรือไม่ต่อไป สำหรับการจ่ายค่าจ้างควบคุมงานในเวลาต่อมาให้จ่ายตามสัดส่วนผลงานที่ผู้ให้บริการได้เข้าควบคุมงานจริงนะครับ ต่อมาในวรรคที่2นะครับกรณีที่เดือนก่อนหน้าผู้รับจ้างก่อสร้างเข้าทำงาน ผู้รับจ้างก่อสร้างทำงานล่าช้า และหน่วยงานของรัฐได้จ่ายเงินค่าจ้างควบคุมงาน ให้จ่ายตามสัดส่วนผลงานที่ผู้ให้บริการได้เข้าควบคุมงานจริงไปแล้ว ซึ่งน้อยกว่าอัตราค่าจ้างรายเดือนตามที่กำหนดในสัญญาจ้างออกแบบและควบคุมงานก่อสร้างข้อ 6 วรรค 1แต่ต่อมาเนี่ยผู้รับจ้างก่อสร้างได้เร่งรัดการทำงานนะผู้รับจ้างควบคุมนะครับได้เร่งรัดการทำงานเป็นผลให้ ทำงานได้มากกว่าแผนที่กำหนดไว้ของเดือนนั้นๆหากผู้ให้บริการได้เข้าควบคุมงานตามปริมาณงานก่อสร้างที่ผู้รับจ้างได้ทำมากกว่าแผนการทำงาน หน่วยงานของรัฐก็สามารถที่จะนำเงินค่าจ้างควบคุมงานในส่วนที่เหลือจากเดือนก่อนหน้าเนี่ย มาจ่ายให้ผู้ให้บริการในเดือนที่ผู้รับจ้างทำงานได้มากกว่าแผนงานที่กำหนดเอาไว้ของเดือนนั้นๆจากหลักการดังกล่าวเนี่ยหมายถึงให้หน่วยงานของรัฐคำนวณค่าจ้างควบคุม งานเนี่ยตามสัดส่วนผลงานที่ผู้ให้บริการได้เข้าควบคุมงานจริงในส่วนงานจ้างก่อสร้างที่เพิ่มขึ้นในเดือนนั้นๆแล้วให้หน่วยงานของรัฐนำค่าจ้างควบคุมงานที่เพิ่มขึ้นดังกล่าวเนี่ยมาจ่ายรวมกับอัตราค่าจ้างรายเดือนตามที่กำหนดในสัญญาจ้างออกแบบและควบคุมงานก่อสร้างข้อ 6 วรรค 1ของเดือนนั้นๆนะครับ ประกอบกับสัญญาจ้างก่อสร้างข้อ 17 วรรค 1เนี่ยเขากำหนดว่า หากผู้รับจ้างไม่สามารถทำงานให้แล้วเสร็จภายในเวลาที่กำหนด และผู้ว่าจ้างยังไม่ได้บอกเลิกสัญญาเนี่ยผู้รับจ้างจะต้องชำระ นะครับในเมื่อผู้ว่าจ้าง ต้องชำระผู้ ในเมื่อผู้ว่าจ้างต้องจ้างผู้ควบคุมงานอีกต่อหนึ่งเป็นจำนวนเงิน นับถัดจากวันที่ครบกำหนดเวลาแล้วเสร็จของงานตามสัญญาหรือวันที่ผู้ว่าจ้างได้ขยายเวลาทำงานให้จนถึงวันที่ทำงานแล้วเสร็จจริงสำหรับวิธีการจ่ายเงินค่าจ้างควบคุมงานให้แก่ผู้ให้บริการเนี่ยให้หน่วยงานของรัฐดำเนินการตามแบบสัญญาจ้างก่อสร้างข้อ 19 การบังคับค่าปรับค่าเสียหายและค่าใช้จ่าย นะครับก็คือให้หน่วยงานของรัฐเรียกเงินค่าจ้างควบคุมงานจากผู้รับจ้างก่อสร้างโดยให้หักเอาจากเงินค่าจ้างที่ผู้รับจ้างมีสิทธิ์จะได้รับจากหน่วยงานของรัฐแล้วนำไปจ่ายให้แก่ผู้ให้บริการต่อไปนะครับ ต่อมา 3.2 การพิจารณาเป็นที่ยุติแล้วว่า กรณีการพิจารณาเป็นที่ยุติแล้วนะครับว่าความล่าช้าเป็นเหตุที่ไม่ได้จะเกิดจากความผิดของผู้รับจ้างและไม่ได้เกิดจากความผิดของผู้ให้บริการ การจ่ายเงินค่าจ้างควบคุมงานให้พิจารณาจ่ายเงินโดยจ่ายตามจำนวนวันที่ปฏิบัติงานล่วงเลยเวลานั้นตามสัดส่วนผลงานที่ผู้ให้บริการได้เข้าควบคุมงานจริงแต่ไม่เกินกว่าอัตราค่าจ้างรายเดือนตามที่กำหนดในสัญญาจ้างออกแบบและควบคุมงานก่อสร้างข้อ 6 วรรค 1นะตรงนี้เป็นกรณีที่ เป็นการพิจารณายุติแล้วนะครับว่าความล่าช้าเนี่ย เป็นเหตุที่ไม่ได้เกิดจากความผิดของผู้รับจ้าง และก็ไม่ใช่ความผิดของผู้ให้บริการนะครับ ในวรรคที่2ในวรรคท้ายนะครับ กรณีเดือนก่อนหน้าผู้รับจ้างก่อสร้างทำงานล่าช้า และหน่วยงานของรัฐได้จ่ายเงินค่าจ้าง ตามสัดส่วนผลงาน ที่เข้าควบคุมงานจริงไปแล้ว นะครับก็คือน้อยกว่าอัตราค่าจ้างรายเดือนที่กำหนดในสัญญาเนี่ย แต่ต่อมาผู้รับจ้างก่อสร้างได้เร่งรัดนะครับได้เร่งรัดการทำงานเป็นผลให้ทำงานได้มากกว่าแผนที่กำหนดเอาไว้ของเดือนนั้นๆหากผู้ให้บริการได้เข้าควบคุมงานตามปริมาณงานก่อสร้างที่ผู้รับจ้างทำได้มากกว่าแผนงาน หน่วยงานของรัฐสามารถนำเงินค่าจ้างควบคุมงานในส่วนที่เหลือจากเดือนก่อนหน้าเนี่ยมาจ่ายให้ผู้ให้บริการในเดือนที่ผู้รับจ้างทำงานได้มากกว่าแผนงานที่กำหนดเอาไว้ของเดือนนั้นๆจากหลักการดังกล่าวก็หมายถึงว่า ให้หน่วยงานของรัฐคำนวณค่าจ้างควบคุมงานเนี่ยตามสัดส่วนผลงานที่ผู้ให้บริการได้เข้าควบคุมงานจริงในส่วนของงานจ้างก่อสร้างที่เพิ่มขึ้นในเดือนนั้นๆแล้วให้หน่วยงานของรัฐนำค่าจ้างควบคุมงานที่เพิ่มขึ้นดังกล่าวเนี่ยมาจ่ายรวมกับอัตราค่าจ้างรายเดือนตามที่กำหนดในสัญญาจ้างออกแบบและควบคุมงานก่อสร้างข้อ6วรรค1ของเดือนนั้นๆนะครับทั้งหมดนี้นะครับคุณผู้ชมก็คือรายละเอียดนะครับ ในหนังสือคณะกรรมการวินิจฉัยปัญหาการจัดซื้อจัดจ้างด่วนที่สุดว658ลงวันที่30กันยายน2568เป็นเรื่องของการซักซ้อมความเข้าใจเกี่ยวกับการบริหารสัญญาจ้างก่อสร้างจ้างควบคุมงานก่อสร้างนั่นเองนะครับ